วายวาย จะได้เริ่มเกมแล้ว
ตื้อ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 
มึงว่าเจอใครวะ
กูว่า
เออแต่
เมเดีย
ช่วงแรกๆที่เราเล่นอะเจอแต่อีนี่เนาะดีฮันเต็ดอะไอฮันเต็ดอะ
เออกระต่ายเจอแต่กระต่าย
จีก็ตายรัวๆอีดอกมันกะฆ่ากูให้ตายไปข้างนึง
กระต่ายแม่งยอดฮิตเลยขนาดนั้นวะ แต่กระต่ายเพราะว่าเล่นกระต่ายคือดีอย่างคือเราหลบได้นะเว้ยถ้าเวลามันปาเราทุบได้
แต่แบบรู้สึกว่าตอนแรกๆที่เราเล่นอะเหมือนเจอกระต่ายที่แบบเล่นเป็นอะก็คืออะไร ปัก
เออจริงเจอแต่
เต็มหัวกูตลอดเลยเฮีย แม่มันกะไม่ให้กูได้คุณได้เกิดงั้นแหละ ไอ้เฮียเกิดไกลกันหมดเลยทุกคน ไม่ได้เด้อ แต่ว่าดีก็ดีอยู่หรอก
ก็เลยซ่อมเร็วๆจะเสร็จเร็ว
แกคือใครอะออม
หากู แต่ลุงอ่ะมีลุงกลางแค่สองคน
อ๋อ แสดงว่าที่อยู่กับกูคือมึงใช่ปะ <coughs> แสดงว่าคนที่ซ่อมอยู่ตรงกลางคือมึงใช่ปะ
อืม อุ้ยเกือบเกือบ อุ้ยลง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 
อุ้ยคุณขาคุณไม่ได้เด้อ ไม่ได้เด้อคุณเดินชาร์จอย่างนี้ไม่ได้เด้อ คือกูก็เห็นมึงเด้อคือมึงจะเดินชาร์จกูอย่างนี้ไม่ได้เด้อ
เมื่อกี้เมื่อกี้กูแบบ
จ้องกูแรงเชียร์ตกหลุมรักกูละสิฮัลโหล
โหแม่ง กูกำลังหลบอยู่
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉันอย่ามาทำหน้าอย่างนั้นคิดว่าฉันกลัวมึงเดินไปออมมึงเดินหนีไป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 
มาอยู่
มึงเดินหนีไปมึงเดินหนีไปมึงเดินหนีไป
ไม่น่ามี เดี๋ยวกูซ่อมต่อมึงทุบ
อย่ามาทำหน้าอย่างนั้นคิดว่าฉันกลัวหรือไงดอก กูกลัวเว้ย มึงคิดว่ากูไม่กลัวอะไรเหี้ย ทำได้ไอ้สัตว์เนี่ยใครไม่กลัวมึงบ้างไหรสัตว์ไอ้เหี้ยช่วง
มึงเมื่อกี้มันไม่เห็นกูอ่ะ
มึงหนีไปก่อนเลยก็ได้นะออม แต่ถ้ามึงมีใจรักมึงอยู่กับกูได้นะเลย
เก้าเก้าเก้าบอกกูนะ
โอ้ยเหี้ย มึงมันจ้องเก่งมากเลยอะจริงๆดิ
มึงก็เก้ามึงบอกกู
ไม่แล้วคือมันไม่จับกูด้วยเด้อ
เสียงติ๊กตักเลย ขึ้นมา
เดี๋ยวมันน่าจะจับกูแล้วแหละ กูไม่รู้มันจะเอากูไว้เสาไหนอะ เสาที่สองของเดือนหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ระวังระวังมันเสาอยู่ใกล้ๆนี้เอง เชี่ยวไงดีวะ ไงดีวะ มันเดินไปแล้วนะมันเอ๊ะมันเดินไปไหนวะ มันเดินกลับไปแล้วอ้อมระวังนะ
อืมเห็นอยู่เห็นอยู่
มันชูมีดอยู่นะมันชูมีดอยู่นะ เพื่อนปั่นอย่างแข็งด้วยอะ กูหาตัวมันไม่เจอเว้ย
เพื่อนโดนเนี่ยเพื่อน
กูไม่รู้ว่าเพื่อนหลบหรือว่าฮิวตัวเองอยู่อะ มันเดินตามมันเดินตามระวังระวัง
เหี้ย ไหนมีกัน
เพื่อนเอ้ยมันไปหามันให้มันไปหาเพื่อนตรงไม้ข้างหลังละ เชี่ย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 อีลุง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 
กูกำลังหลบกู
สุดยอดครับพี่ มันดีครับท่าน ยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
มีหน้าต่าง
สุดยอดไปเลย สุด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 เลย
กูเกลียดเจสัน
ลุงลุง
อีกครั้งเดียวล้มอ่ะมึงไอ้เหี้ย
ไม่ได้จริงว่ะโดนจ้องนานไปอ่ะ มึงใส่วงสารญาติมาเหรอ เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอมันเจอกูมันเจอกูแล้วมันเจอกูแล้วมันเจอกูแล้ว มันเจอกูแต่ว่า มันจะไปหาเพื่อนแทนอ๋อมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
นี่ ตรงลงยาเนี่ย
เออมึงปั่นไปก่อนได้ปะ
โอเค
กูเดี๋ยวกูคิดว่ากูอาจจะไปช่วยเพื่อนก่อนแต่ว่า กูก็อยากปั่นอ่ะ มึงมีคนฮิวใช่ปะ
มีแล้วมีแล้ว
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวกู อาจจะเข้าไปช่วยเพื่อน แต่ไม่เราก็ควรจะปั่นให้มันได้สักแบบทีละเครื่องสองเครื่องก่อนอ่ะ ออมออมกูโดนกูโดนกูโดนมึงฝากกูฝากมึงเข้าไปหาเพื่อนได้ปะ มันเจอกูมันเจอกูมันเจอกู มันเจอกูมันเจอกูกูฝากเข้าไปหาเพื่อนหน่อยฝากเข้าไปหาเพื่อนหน่อย
โอเค กูแม่งเกลียดเจสันสัตว์เจสันแม่งตีเดียวล้มสัตว์
ใช่ มันชาร์จได้ไงไม่ชอบเลย ชาร์จหาพ่อหาแม่เธอเหรอ กูรอ ไม้อยู่ กูรอจะไม้อยู่ เรารอข้ามไม้อยู่เด้อ ว้ายพี่ขาพี่อย่าปักหนู พี่อย่าปักหนูพี่อย่าปักหนูหนูหาที่จุกไม่ได้พี่หนูหาที่จุกไม่ได้พี่หนูหาที่จุกไม่ได้เด้อ จุกไม่เป็นเด้อจุกไม่เป็นเด้อจุกไม่เป็นเด้อ จุกไม่เป็นเด้อ รู้แค่ว่าตัวเองโดดแล้ววิ่งเร็วเด้อ รู้อยู่แค่นี้ชีวิตมีแค่นี้ ชีวิตคนเรามันก็มีแค่นี้
ถ้ามา
กูทำเป็นแค่นี้กูจุกไม่เป็นกูจุกไม่เป็น
ซ้ายมึงตรงหน้ากู
กูเพิ่งเล่นกูจุกไม่เป็นอีดัดอีดัดสลัดผัก
มึงอย่ามาข้างหน้านะไว้ข้างหลังนะ
ลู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  มึงมันไปที่เครื่องปั่นสักเครื่องหนึ่งที่ไม่ใช่ตรงกูอะ
ตรงนี้เนี่ย
เอ๊ะกลัวกูว่าน่ารำคาญอยู่เหมือนกันนะนี่ เธออยู่ไหน ช่วยบอกฉันทีได้ไหม เธออยู่เครื่องไหน ปีศาจอยู่ตรงไหนไม่อยู่เสือกมาอยู่ตรงกูอีก สวัสดีจ้ะพี่ พี่จ๋า สวัสดีจ้ะพี่จ๋าสวัสดีจ้ะพี่จ๋า เดินจุกนะจ๊ะเดินจุกเดินจุกคือจุกคือจุโกจุโคชิมะจุโคชิมะ จุโคชิมะ私はจุโคชิมะ จุกุจุกุ See you later boy see you later see you later boy see you later later see you later boy see you later see you later boy หา
กูไม่เป็น
กูหาหน้าต่างไม่เจอมึงกูอยากได้หน้าต่างแต่กูหาหน้าต่างไม่เจอหน้าต่างเจอแล้วแต่ว่ากูข้ามไม่ทัน
รอบนี้
เสียใจอ่ะ กูลืมหน้าต่างตรงนั้นไปได้ยังไง คือเสามันอยู่แค่นี้อ่ะ
ตอนนี้คืออยู่เราจะช่วยเพื่อนยังไม่ปั่นเครื่องเลย
ไปเสาที่12ก็ไม่ได้อะมึง กูต้องไม่รอดแน่ๆเลย
ช่วยไม่รู้ว่า ช่วย
มันยังอยู่แถวนี้อยู่นี่มันเพื่อนมีเพื่อนจุกอยู่ใครสักคนหนึ่งที่กำลังวิ่งมา กูขอข้ามหน้าต่าง กูขอหน้าต่าง กูขอแค่หน้าต่างเท่านั้น
ตอนนี้คือช่วยออกจากของกูสูงสุดแล้วตอนเนี้ย
ขอบคุณนะออม
สูงจนไม่รู้จะไง
กูขอเพียงหน้าต่างเท่านั้นกูอาจจะรอด
อยู่ไหน มึงมึง
กูขอเพียง
มึงมึง
กูขอเพียงขอเพียงเดินข้ามผ่าน ขอเพียงเดินข้ามผ่าน ขอเพียงแค่ได้เดินข้ามผ่าน เพียงแค่ได้เดินข้ามผ่านเข้าถึงหัวใจเธอแค่นั้นเท่านั้นพอ ขอเพียงแค่ได้รอดชีวิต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 ไม่มีไม้อีหอยหลอดไม่มีไม้ไม่มีไม้ไม่มีไม้ทำไงดีช่วยด้วย
ไปหามึง มันยัง ไปมึงไป
ช่วยด้วย
มึงไป
มันไม่ปล่อยกูมันไม่ปล่อยกูทุกคนมันไม่ปล่อยกูมันไม่ปล่อยกูทุกคนมันไม่ปล่อยกูมันไม่ปล่อยกูไปทุกคนมันไม่ปล่อยกูไปทุกคนมันไม่ปล่อยกูไปทุกคนทุกคนมันไม่ปล่อยกูไปทุกคน
หา
มันไม่ปล่อยกู
เดินกลับ
มึงตีเพื่อนแทน มึงหิวกูหน่อย
ไป
มึงหิวกูหน่อย หิวกูหน่อยเด้อออมมันตามมาออมออมมันตามมาออม มันไปทางซ้ายออม
ซ้ายทางซ้ายมึงซ้าย
มันอยู่ขวามันอยู่ขวามันอยู่ขวามันดูกูแล้วโอ้ยเหี้ยแม่ง
ทางซ้ายมึง
มึงไปเอาเพื่อนที่ล้มก่อนมันเดินไปตรงมึงแล้วออมระวังระวังมึงเดินช้าๆไว้เดินช้าไว้ไปหาเพื่อนก่อนไปหาเพื่อนก่อน ไปหาเพื่อนได้เลยออมไปหาเพื่อนได้เลยมันเดินงงไปที่ตู้ปั่นแล้วออม ถ้ามึงช่วยกูได้จะดีมากแต่ว่ากูก็ไม่แน่ใจว่ากูจะได้อีกนานแค่ไหนแต่กูต้องหาทางหลบก่อน กูต้องไม่ให้มันเจอกูต้องไม่ให้มันเจอกูได้ครึ่งนึงแล้วอ้อมอ่ะกูไม่รู้มึงจะช่วยกูทันไหมนะ แต่มันมาหากูละ กูตายแน่ ไม่เป็นไรทุกคนทุกคนต้องรอดไว้หนึ่งเครื่องอ่ะทุกคนทิ้งลงไปได้เลย มึงลุมปั่นเลยออมมึงลุมปั่นเลยออม มึงลุมปั่นเลยออม แม่งเอ๋ย ขอทำตัวเป็นผู้ชมที่ดีนะ ขอทำตัวเป็นผู้ชมที่ดี เออ
เออเอากู
อีกออมเหรอ ระวังเด้อมันชาร์จอยู่เด้อ เพื่อนปั่นได้ คนนึงปั่นได้ครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงแล้วอีก50%ออม มันมาแล้วมาแล้วออม ระวังระวังระวังมาดักหน้า อีนี่มันดักหน้าเก่ง แม่งสัตว์เอ้ย
กูเพิ่งครั้งที่สองของมึงอะมึงปั่นให้เสร็จเถอะ
เฮ้ยมันเหี้ยมากเหี้ย ลุงแม่งอยู่กันสองคนด้วยหมายถึงว่าแบบลุงเขาอยู่กันสองคนอ่ะเขาดูแบบรักรู้รักรู้สามัคคีมาก
ปั่นเสร็จแล้วใช่ไหม
กูรู้ไม่ยังได้เลยออม จึง อย่าเพิ่งเปิดประตูนะเพื่อน อ๋อเพื่อนมันเอา perk เดียวกูมาแต่ว่าเพื่อนเป็น perk ระดับ3นี่เอง
มีใครเอาเปอร์ฮีเรียวมาเพื่อน
เออ ไม่มีใครเอา perk ฮีโร่มาเลย กูไม่แน่ใจว่า killer อยู่ไหนเหมือนกัน มึงหลบตามเพื่อนไปข้างหลังหินได้ปะนั่นแหละนั่นแหละ อีกคนนึงเปิดประตูอยู่
เปิดประตูอีกอันนึงละ
ประตูรู้สึกว่าข้างหลังเพื่อนจะมีต้นข้าวโพดอยู่เยอะๆหน่อย กูไม่รู้ประตูฝั่งไหนอ่ะแยกไม่ออก เพื่อนเปิดแล้วนะ เฮ้ยเพื่อน99เพื่อน99เพื่อน99อยู่ นี่เอาตรงไหนวะ นี่แถวนี้แหละน่าจะแถวนี้แหละ เพราะกูเห็นพื้นหลังเพื่อนมาเป็นต้นข้าวโพดเนี่ยแหละ เพราะประตูนั่นเลยแถวนี้แหละ เพื่อนอยู่ใกล้ทางหนีด้วย มันเจอเพื่อนมันเจอเพื่อนมันเจอเพื่อน ตรงไปน่าจะเลี้ยวขวาตรงไปแล้วเลี้ยวขวาตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
นี่คือเพื่อนจุก
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายตรงนั้นเป็นประตูเลยข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย เพื่อน 99ไว้เพื่อน99ไว้นี่นี่นี่
เนี่ยเหรอ ไปไปเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย มันหวังว่ามันคงไม่รีบไปนะ
เพื่อนแล้ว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  ออมรีบไปเลยเดี๋ยวมันมีตาแดงเดี๋ยวมันมีตาแดงไม่ได้ไม่ได้
ไอ้น้อยหน่อยไปแล้ว
เพื่อนเพื่อนรอดแล้วก็สบายใจเว้ย
ไม่รอดเหมือนมึงเป็นตัวแบบว่าปล่อยให้เพื่อนแบบ
เพื่อน
ไอ้นี่
ตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวขวา ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย ก็เมื่อกี้ก็นั่งดูเฉยๆอะ
โอ้ เอตอนนี้ก็ แจ๋ว อุ้ย25,000 สูงสุด
ก็แบบแรง10แล้วอะค่ะใส่ๆปะคะแรง10แล้วอะค่ะ
25,000ครับ นี่ยังเก่งอะบอกคอยช่วยเพื่อน
มึง 25,000กูได้แต้ม10,000อะกูเสียใจมากเลยมึงแล้วคืออะไรกูอะเอา perk heal เร็วมา
ไม่ช่วย
ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย
ไม่ ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย กูแบบ
โอ้
สวอตมาก ไปอัพเมกโทด้วย เพราะว่าอยากลองเล่นเมกโทเหมือนกันแต่ว่าถ้ายังไม่ได้สับ perk แล้วแบบ ไม่สบายใจสุดๆอีก6,000แต้ม กลับไปเล่นเฟิงหมินดีกว่า จืดจืด stop it ในโซอีเก มาซอน Do I wanna
ตื้อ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 
ตื้อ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 .
ตื้อตื้อตื้อ